สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางเนาะ แนวทางนะคะ ลาวพัฒนาของเรานะคะ สูตรเม็ดเดียวนะคะ ใครจะเอาสูตรเม็ดเดียวแอดไปทำเป็นดับปัง <laughs> สูตรเม็ดเดียวนะคะ ทุกคนนะคะ สูตรก็หวยก็ตามสูตรสูตรนะคะ เอาให้งวดนั้นมาออกงวดนี้นะคะ มาดูกันนะคะ ว่างวดนี้จะมาตัวไหนนะคะ จะตามตูดเราอีกไหมนะคะ สูตรเม็ดเดียวนะคะ สามเจ็ดก็ตามตูดเนาะ สามเจ็ดตามตูดนะคะ สี่นะคะ จะตามตูดไหมนะคะ ทุกคน สี่สิตามตูดเข้าบอบาทเนี่ยอ้าวนะคะ ทุกคนนะคะ สูตรเม็ดเดียวนะคะ คลิปนี้เป็นสูตรเม็ดเดียวแล้วก็สูตรดั้งเดิมนะคะ ไม่เข้ามาหลายงวดแล้วนะคะ อาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ จันทร์พุธศุกร์นะคะ ไม่ได้เลยนะคะ ก็ดูเป็นแนวทางกันไปค่ะ ดูเป็นแนวทางกันไป ทุกคนได้ชอบค่อยจัดค่อยตามนะคะ ไปเบาๆนะคะ วันจันทร์ปราบเซียนนะคะ อ่าหวยสิมาตัวเก่าอีกอยู่บ่นะคะอ้าวไม่แน่เด้ แอดก็ว่าอยู่นะคะทำไมมันชอบออก มันชอบออกสองห้าจึงหนึ่งสองห้านะคะ เลขวันลอยกระทงนะคะ ลอยกระทงวันที่เท่าไหร่นะลอยกระทงวันที่ห้านะคะ ทุกคนลอยกระทงวันที่ห้าโอ้แป๊บเดียวลอยกระทงเหรอปีนี้คือลอยกระทงไวแท้ นี่ลอยกระทงวันที่ห้านะคะสิบห้าค่ำนะคะ โอ้วันพุธนู่น โอ้ยลอยกระทงนี่เลขออกทุกปีเลยนะคะ ทุกคนเลขลอยกระทงเนาะ เลขลอยกระทงก็งาม โอ้ยไม่น่าแล้วมันออกอยู่แต่แถวหนึ่งสองห้านี่เนาะ เอามาดูก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปสูตรอื่นนะคะ เราให้ดูสูตรดั้งเดิมกันก่อนนะคะ คลิปนี้นะคะ เป็นสูตรดั้งเดิมแล้วก็สูตรเม็ดเดียวนะคะ โอ้ยนอนหลายฝันหลาย เอานี่นะคะ สูตรดั้งเดิมสูตรเม็ดเดียวของเรานะคะ ทุกคนห้าหกนะคะ งวดนี้สูตรดั้งเดิมไหมห้าหกนะคะ โอ้เลขเก็บเฮ็ดแอดเลยตัวนี้ มีแต่คนแปลหนึ่งห้าหนึ่งหกนะคะ โอ้แอดหันมากหนึ่งเก้าบาท โอ้ยมากคู่โตละค่อย มีทุกตัวยกเว้นตัวออกนะคะ เลขน่าจะสูงหรือเปล่านะคะ วันนี้เดาเอานะคะ ทุกคนเดาเอา วันจันทร์ปราบเซียนไปเบาๆนะคะ บางท่านก็ดูเป็นแนวทางเนาะเอาเข้ามารับชมรับฟังค่ะบ่ได้ไปก็ขอให้ได้เบิ่งค่ะเอาแคปเอาเลยนะคะ ทุกคนนะคะ ไปแปลฝันให้แอดแล้วบ่ค่ะ <laughs> ไปแปลฝันให้แอดแล้วบ่สวยทุกตัวนะคะ ลองดูนะคะ มีของแอดของอาจารย์ปัญญาของหลานนะคะ ชอบของใครก็จัดไปมีสถิติให้ดูทุกท่านทุกคนเลยนะคะ อันนี้เป็นสูตรดั้งเดิมเป็นสูตรเก่าแอดนะคะ สูตรนี้นะคะ เคยเข้ามาแล้วนะคะ สูตรนี้เคยเข้ามาแล้วเออ หกนี่ก็ สูตรนี้เคยเข้ามาแล้วนะคะยี่สิบเอ็ดงวดติดนะคะยี่สิบเอ็ดงวดติดอุ้ยฮอตขนาดเลยนะคะ เอาแคปเอาค่ะ ให้ดูนานป่านนี้แหละค่ะ แคปเอานะคะ อันนี้ก็สี่เนาะสี่ก็ไม่เข้านะคะ เม็ดเดียวของเรานะคะ สู้กันต่อนะคะทาเคคิโอ้ยเลขธูปงวดก่อนก็สวยเด้ เอามีหกเก้าศูนย์ด้วย เลขธูปงวดก่อนให้อะไรได้เจ็ดแปดห้าบ่เลขธูปงวดก่อนก็งามเด้ค่ะบ่มันสิมาออกงวดนี้บ่ ดูกันแล้วบ่ค่ะ เอาแคปเอาเลยนะคะ ทุกคนนะคะ สวยทุกตัวนะคะ โอ้เจ็ดแปดห้านี่ก็งาม มีทุกตัวยกเว้นตัวออกนะคะ วันจันทร์ค่ะทุกคนวันจันทร์ไม่เข้ามาหลายงวดแล้วเดี๋ยวแอดให้ดูสถิตินะคะ ให้ดูสถิติอันนั้นก็สูตรไอ้นี่นะคะ ทุกคนนะคะ ตัวนี้นะคะ มันเด่นห้าหกเจ็ดนะคะ สูตรนี้เด่นห้าหกเจ็ดนะคะ เด่นทุกตัวนะคะ แอดเลือกเจ็ดนะคะ ทุกคน โอ้แต่ว่าห้านี่ก็เดินดีเนาะ แต่หกนี่เดินเดินไม่ดีเท่าเท่าห้านะคะ หวยวันจันทร์หกก็มาหลายอยู่ด้วยล่ะค่ะทุกคนนะคะ สูตรนี้มันให้ห้าหกเจ็ดนะคะ โอ้ยเข้าเข้าบ่อยนะคะ ถ้าให้สามตัวแบบนี้มาดีนะคะ ทุกคน หวยหนาสิขึ้นสูงหรือเปล่านะคะ โอ้เจ็ดหนึ่งก็มักเนาะ นี่นะคะ สูตรเม็ดเดียวของเรานะคะ ให้ดูเป็นแนวทางนะคะ ทุกคนเพราะว่ามันก็ยังหลุดอยู่นะคะ ถ้าชอบค่อยจัดค่อยตามเด้อเจ็ดเจ็ดนะคะเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งนะคะ งบน้อยเจ็ดสองเจ็ดสามนะคะเจ็ดสองสามแล้วก็แปดเจ็ดสองสามนะคะแปดเจ็ดสองสามนะคะ ทุกคนนะคะ ไอ เบิ่นมันสิลอยมาบ่น้อเบิ่นค่ะทุกคน เอฟ ซี บอกว่าไลฟ์สดนะคะแอดไลฟ์สดกี่โมงนะคะ เอฟ ซี บอกว่าไลฟ์สดกี่โมงแอดจะไลฟ์สดหลังลาวสตาร์ออกนะ <laughs> เบิ่งลาวสตาร์นี่นะคะ เบิ่งลาวสตาร์เป็นแนวทางมันออกอีหยังนะคะมันต้องมีเลขลาวสตาร์ติดมาละค่ะ อ้าวเดี๋ยวแอดเขียนบอกก่อนนะคะไลฟ์สดนะคะ ไลฟ์สดเขาเขียนแนวใดว่าไลฟ์ เอานี่เนาะไลฟ์สดนะคะ สี่โมงแลงเนาะ โอ้แอดก็สิไปนอนก่อนแล้ว ไลฟ์แน่นอนนะคะไลฟ์แน่นอนใครมีฟงมีฝันนะคะ มาเจอกันนะคะ ให้เอสให้ เอฟ ซี เก็บสถิติก่อนค่ะ ใครมีเวลาว่างนะคะ ใครมีเวลาว่างค่ำไปอยู่บ่ค่ะ ตอนเที่ยงบ่ได้บ่แอดโอ้ตอนเที่ยงก็นอนแล้วนอนแสบนอนนัวนอนบ่ละตื่นค่ะ เอานี่ละค่ะลาวสตาร์ออกละมาดูลาวสตาร์มันออกอะไรนะคะ ทุกคนนะคะอ่านี่นะคะ แจ้ง เอฟ ซี นะคะ แจ้ง เอฟ ซี เอฟ ซี จะได้รู้นะคะ ว่าเราไลฟ์สดนะคะนี่เนาะไลฟ์สดนะคะ ทุกคนแอดไลฟ์สดนะคะ เวลานะคะ สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ น นะคะ คือสี่โมงแลงนะคะ ภาษาบ้านแอดกับสี่โมงแลงนั่นแหละค่ะสี่โมงแลงนะคะ ก็คือสี่โมงเย็นนะคะอ่าแปลแปลภาษาอีสานวันละคำนะคะ นี่นะคะ ตามนี้เลยนะคะ ไลฟ์สดนะคะ แจ้ง เอฟ ซี เลยนะคะ ไลฟ์สดเวลา สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ นเออจากผู้ใดว่างๆ เขามารับชมรับฟังค่ะ มีตัวไหนเพิ่มเติมอะไรยังไงนะคะ ห้ามพลาดนะคะ ที่เด็ดนะคะ อยู่ในไลฟ์สดนะคะ โอ้ยเลขฟงเลขฝันเอามาโฮมกันจ้ะแบ่งปันกันค่ะ ส่วนมากนะคะ สายเลขดังนะคะ สายเลขดังค่ะทุกคน ฮิตฮอตมากนะคะ เข้ามารับชมรับฟังกันได้เลยนะคะไพ่ว่างๆเนาะเขามาฟึบหนึ่งก็ได้ค่ะ <laughs> เขามาฟึบหนึ่งนะคะ อันนี้นะคะ สูตรเม็ดเดียวของเรานะคะ แอนให้เจ็ดงวดที่ผ่านมานะคะ มันก็มาตามสูตร ให้เจ็ดวันพุธนะคะ มาออกวันศุกร์นะคะ ให้สี่วันศุกร์มาออกวันจันทร์นี่ข่อยก็สิเครียดได้บัดข่อยก็สิเศร้าเฮ็ดเม็ดเดียวเถอะเข้าไม่เข้าก็ทำค่ะ เม็ดเดียวนะคะแอดบ่เคยย่านเด้ถืกด่าก็สร้างบ่สะทกสะท้าน <laughs> โอ้ หลุดสี่งวดติดแล้วนะคะ หลุดสี่งวดติดดูสถิตินะคะ ทุกคนเด้อดูเบิ่งสถิติเนาะอ่าเอายกขึ้นให้ เอฟ ซี เบิ่งเอานี่แหละค่ะ มันบ่หลุดเพราะร้อยงวดดอกเจ็ดนะคะ ก็ดูเป็นแนวทางนะคะ เอฟ ซี หลาย ๆ ท่านนะคะ บอกว่าแอดให้เจ็ดจะไม่ไปเจ็ดนะคะป้าเฮ็ดบาปอีซอยค่ะเฮ็ดบาปอีซอยเถอะค่ะเจ็ดนะคะแอดว่าเลขน่าสิสูงด้วยค่ะ เดาเอานะคะเจ็ดแปดเจ็ดเจ็ดสองเจ็ดสามแปดเจ็ดสองสามนะคะ เอานี่ตามนี้ค่ะ แคปเอานะคะ ทุกคนห้าหกเจ็ดนะคะ แอดเลือกเจ็ดค่ะทุกคนนะคะเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งนะคะ งบน้อยเจ็ดสองเจ็ดสามนะคะ ไล่มาเลยค่ะเจ็ดสองสามแปดเจ็ดสองสามค่ะทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ แอดลาไปก่อนนะคะ ขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังนะคะ ขอให้โชคดีนะคะ เอฟ ซี ที่รอไลฟ์สดก็รอเย็นนี้นะคะอ่าหลังลาวสตาร์ออกนะคะ เราจะมาดูกันนะคะ ว่าเลขผู้ใดนะคะ <laughs> เลขผู้ใดเข้ารอบค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ โชคดีจ้า